พอลล่าสวมวันพีซเล่นน้ำผ่านไปนานแค่ไหนแต่รอยยิ้มยังสดใสไม่มีเปลี่ยน ยกให้เป็นนักแสดงสาวที่รอยยิ้มกระชากหัวใจสุดๆ เป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้สำหรับพอลล่าเทเลอร์ที่ถึงแม้ว่าพักหลังมานี้ เธอจะเบรกงานในวงการบันเทิง เพื่อไปเติมเต็มและดูแลครอบครัวมากยิ่งขึ้น แต่ก็มักจะมีภาพน่ารักๆมาเสิร์ฟให้แฟนๆที่ติดตามอินสตาแกรม @PollaTaylorButtery ได้หายคิดถึงอยู่เสมอ ล่าสุดพอลล่าก็ทำเอาหัวใจคนดู ถึงกับกระชุ่มกระชวยไปตามๆกัน เมื่อเจ้าตัวได้โพสต์ภาพขณะเดินทางไปพักผ่อนชิลๆที่เกาะห้องจังหวัดกระบี่ และครั้งนี้เธอไม่พลาดที่จะหยิบชุดว่ายน้ำไปสวมใส่ โดยเลือกเป็นวันพีซสีน้ำตาลเนื้อเผยให้เห็นหุ่นคุณแม่ลูกสามที่ยังคงความเป๊ะไว้เหมือนเดิม ซึ่งนอกจากยอดไลค์จะกระหน่ำเข้ามาอย่างรัวๆแล้วแฟนคลับหลายคนยังเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความสวยของพอลล่าเทเลอร์เพราะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ก็ไม่สามารถมาทำลายความสดใสของรอยยิ้มเธอได้ลงเลยแม้แต่นิดเดียว ขอขอบคุณภาพพอลล่าเทเลอร์บัตเทอรี่ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ